ขอเสียงตบมือดังๆให้กับน้องๆผู้แสดงนะครับ
งามเอ๋ยงามสับ งามจับจิต งามผาดงามพิษ เกินกว่า ใคร งามเอวอง อบอุ่น ละมุน ละไม งามอาภรณ์ภูษา ไทย จับใจ จับตา อาภา พัน งามเหมือนดังนางหงส์ งามเอวองค์ ทรงพิไลพิลาส ยามเยื้องกลายหน่วยนาฏนวลเหมราชหรือจะเทียมทัน ชมกันละยา โสภาสง่างามเช่นเพ็ญจันทร์แต่งภูษาไทยใช้ไหล ลาวัน ดุจนางจากสวรรค์นั้นจำแลงแปลง มา ดังไม้ดอกเบ่งบานแลงละลาน ไปทุกการทุกกิ่ง งามหญิงไทยงามยิ่ง สมเกียรติแห่งหญิง บุรพา มุกดามณีเพชรงามอารามรุจี กาญจนา อีกทองและเงินยังไม่สูงเกินกว่าเบื้องบาทนางฟ้า ชมยุพา หญิงไทย
ดังๆโชว์หน่อย
สุภมาศสิงหาคม อุดมศรีบรมนาถราชินี ปุริสยาม เจริญพระชน เจริญสิริ พรรษา ยังความปรีดา ทั่วลา ไทย พระประดุจเดือนเพ็ญ เป็นวันฟ้า ทรงผู้บุญพระปิ่นลา นาราไสย พระคุณ เมตตา ประชาไทย พระการุณยิ่งใหญ่ ครองใจชน บารมีปกเกล้า เรารวยราชไทยทั้งชาติประสบสุข ทุกแห่งหน น้อมจงรัก ถวายนาค พระองค์ศรี ฑีฆา ยุกา โห มหาราชินี พระภักดี พระองค์เกศ ทั่วเขต รักปักฐพิน แผ่นดินแม่ ฉลองเกียรติ องค์แห่ง แผ่นดินสยาม ฉลองรักนครินทร์ ถิ่นเมือง ฉลอง พระแม่ ประชาไทย เมตตา การุณเกื้อ ของพระคุณ คุณเอ๋ พระสมสมัย ประชุมพรสุภสวัสดิ์ รัตนตรัย
เป็นมิ่งขวัญ
ประดิษฐ์เป็นมิ่งขวัญ
แก่พระแก่
เทิน
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ด้วยเกล้า
และศีลกา นพภูมิบาลบุญญาดิเล เอบรมจักริน พระสยามบิน พระยศยิ่งยง เย็นศิลาพระบริบาล ผลพระคุณทารักษา
สงสาร ขอ บันดาล พระประสงค์ใด จงสถิต ดัง วังวฤหาฤทัย พุทธถวายใจ ชัยโย
ขอเดชะองค์พระประมุข
ภูมิพล
มิ่งขวัญ ปวงชนประชาชาติไทย มหารา ขัตติยะ ภูวไนย ดุจร่มโพลมใสของปวงประชา ขอเดชะองค์สมเด็จพระราชินี คู่บุญ บารมีจักรีเกิดฟ้า
องค์สมเด็จ พระเจ้าอยู่หัว มหาราชา ข้าพระพุทธเจ้าขอสาธุดี แห่งบุญญาสมสง่าบารมีของข้าพระพุทธเจ้า น้อมเกล้าขออัญชุลี สาธุดีมหา ราชา สาธุดีมหา ราชินี ขอเดชะองค์พระประมุขภูมิพล มิ่งขวัญ ปวงชนประชาชาติไทย มหาราช ขัตติยะ ภูวนัย ดุจลมโพลมใสของปวงประชา ขอเดชะองค์สมเด็จพระราชินี คู่บุญ บารมีจักรีเกิดฟ้า องค์สมเด็จ พระเจ้าอยู่หัว มหาราชา ข้าพระพุทธเจ้าขอสาธุดี องค์พระสยมบรมราชันขวัญลา เป็นบุญญาสมสง่าบารมีของข้าพระพุทธเจ้า น้อมเกล้าขออัญชุลี สาธุดีมหา ราชา สาธุดีมหา ราชินี
ครั้งนะครับทรงพระเจริญนะครับทรงพระเจริญ
ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
นะครับเสียงพลุ
พลุนะคะเฉลิมพระเกียรตินะคะ
นะสวยงามดีเหมือนกันนะ <laughs> นะครับขอกราบพระคุณนะครับท่านแขกผู้มีเกียรติที่
เสร็จสิ้นพิธี